อ่าสวัสดีครับ มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผม วันนี้มาทำเกี่ยวกับอ่า เรียกอะไรครับเนี่ย
ยำเนียง
อ่า
ยำ
ยำยำยอดใบชานะครับผมใบชาเนี่ยเป็นใบชาที่เขา
ถั่ว
นี่ครับผม
ถั่ว
อ่าใส่ใส่ถั่วนะครับผม อ่าฮะอ่าอ่านี่ใส่ถั่ว
เนี่ย หรือถั่วลิสง
มีถั่วอย่างนี้เลยนะครับอ่าถั่วลิสง
ถั่วเหลือง
ถั่วเหลือง
กระเทียม
กระเทียมอ่าครับผมอ่านี่เป็นถั่วครับ อ่านี่เป็นยอดชายอดชาเนี่ยต้อง
และชาสดๆนั่น
ยอดยอดชาสดๆแล้วก็ไปเด็ดมาแล้วก็เอามามาดองนะอ่ามาดองนะครับ เอ่อไทยใหญ่เขาเรียกว่าเอามาหมองไว้นี่ครับนะ อ่า เป็นการมาดองนี่ครับแล้วก็เอามาใส่รวมกันแบบนี้นะครับผม เอามาแยกกันก่อน นะครับผม แล้วก็จะมี อ่ามี ยอดใบชานะครับผมแล้วก็ถั่วจะมีถั่วมีหลายแบบนะครับมีถั่วลิสงถั่วอะไรหลายๆอย่าง แล้วก็มีหัวหอม แล้วก็มีมะเขือเทศ นะครับผมนี่หอมหอมแดงใหญ่นะครับผมหอมแดงใหญ่นะครับผม
หอมแดง
นอกจากนี้ ใส่อะไรครับมีใส่เพิ่มพวกน้ำมันงาก็ได้นะ
น้ำมันเกลือชูรส
อ่าใส่น้ำมันเกลือแล้วก็ชูรสนะครับผมใส่รวมกันเข้าไปนะฮะ
ใส่พริกดิบก่อนนะ
อ๋อใส่ต้องใส่พริกพริกสดไปด้วยเพื่อให้รสชาติมันมีเผ็ดอ่าเผ็ดนิดหน่อย นะครับผมรสชาติจะได้อร่อย ขึ้นนะครับผมเนี่ยหั่นดูฝีมือการหั่นนะครับผมเนี่ย นะครับผม อ่านี่ครับเชฟเชฟเรากำลังหั่นนะครับผม อ่านะครับผมใส่พริกนิดหน่อย
แล้วก็เอ่อ
ขิง
กระเทียม
อ่ากระเทียมครับใส่กระเทียมมาด้วยครับผม
อืม
เทียมหอมๆ แล้วก็มีบีบมะนาวใส่ไหม
อืมใส่นิดหน่อย
อ่าใส่มะนาวนิดหน่อยนะครับผมตามความเปรี้ยวที่ต้องการนะครับผม นะครับผม อ่านี่ครับปรุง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 เกลือนะครับผมเกลือครับผมใส่เกลือ
เกลือ
อ่าชูรสนิดหน่อยปรุงรสนะครับเพื่อเพื่อความนัวนะครับเพื่อความนัว เพื่อความนัวให้มันอร่อย หรือเอ่อเพื่อไทยใหญ่เขาเรียกว่าเพื่อจะให้มันหวานนะครับหวานนะครับผมนี่ก็ใส่น้ำมันนิดหน่อยน้ำมันงาก็ได้น้ำมันน้ำมันน้ำมันถั่วเหลืองนะครับเน้นน้ำมันถั่วเหลืองน้ำมันปาล์มมันไม่ค่อยดีต่อสุขภาพ
แล้วก็น้ำมัน น้ำมัน
น้ำมันน้ำมันถั่วเหลืองถั่วเหลืองจริงๆน้ำมันถั่วเหลือง นะฮะ มันเป็นอาหารเพื่อสุขภาพนะครับผมแต่ถ้าไม่มีจริงๆก็น้ำมันปาล์มก็ต้องใส่ครับเพราะว่าตามสูตรต้องใส่ให้ครบนะ
เออสุดนะเย้า เป็นโป้นั่นมันพลังนั่น
โอเค นี่นะครับผม
เสร็จแล้วนี่
นะครับแล้วก็คนคนรวมกันนะครับผมก็สามารถก็ พอคนรวมกันปุ๊บจะต้องกินนะครับผมถ้าไม่งั้นถ้าปล่อยไว้นานมันจะเขาเรียกอะไร
เหนียวเหนียว
มันจะเหนียวไม่อร่อยนะครับผมถั่วก็จะไม่ค่อยกรอบนะครับผม อ่าครับผมขอบคุณครับที่รับชมนะครับในคลิปนี้ จากกันไปก่อนนะฮะในเรื่องอาหารคราวหน้ามาพบกันใหม่นะครับผม อ่าสวัสดีครับอ่า เอฟ ซี ทุกท่าน